สวัสดีค่ะพี่น้องช่องเอื้องสตอรี่ค่ะ สวัสดีค่ะ บอสโจมาถึงแล้วค่ะพี่น้อง
ศูนย์รวมคนดัง
เอา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เชฟหนุ่มพาเพลินครับ
โอ้ พี่น้องเฮาตามสบายเลย
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ เอาไปกับโม่สวัสดีครับ เราไปตั้งแต่มื้อนั้นอยู่ไสกับ
ไปทำงานที่สุรินทร์เลย
มื้อวันนี้อยู่ท่าตูมสิเราไป
คนเยอะมาก
คนเยอะอยู่ คนเยอะอยู่
ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่หน่อย แม่หน่อยย่างไปย่างมาอยู่แถวนี้แหละค่ะ อุ้ย
หน้าตา
สวัสดีค่ะ
ครับผม
<laughs> เอ้า กินข้าวและบ่ อุ้ย ตัวจริงมันตัวนี้ บอง
ฟ้าเสือเป็นยังมาหลายเจ๊ พี่มงอยู่ปะล่ะ รับเชิญอะไรมาเยอะขนาดนี้
เอาวันนี้เขามีกำนันมารับเชิญคนนี้ กำนันเอกเอนเตอร์เทนเมนต์
อ๋อ
กำนันเอกเนี่ย
กำนันเอก
นี่เจ้าภาพเขาจะมากับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ใช่คุณพ่อคุณแม่ อร่อยไหมคะเด็กๆมากินเปล่าเอาให้
สวัสดีค่ะ สวัสดี
สวัสดีทุกๆช่องนะฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไหนเนี่ยครับ คือบอ คือในกล่องอันนี้อยู่ค่ะ
อุ้ย ตัว เบิ่งไกลๆคือตาหักเลยเบิ่งไกลๆคือตาหักแท้อุ้ย
อะไรนะ
ตาหักแท้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้พี่บิ๊กมาแล้ว
เคยเห็นตัวในทีวี
เคยเห็นแต่ในทีวี
ไหนมันคือทีวีมอ
ก็เห็นแต่ในทีวีตัวจริง
นัตตี้ มึงไปไหน บักลงโลก กูยุพี่ มึงไม่เห็นบอลเนี่ยคณะ
บ้านฟินแลนด์มาแล้วงานมาเรียบร้อย
มาหอดไปด้วยแล้วครับ วันนี้มา
ดาราไข่ออกดาราไข่ออกไทยเบนซ์
วันนี้เรามาแสดงความยินดีกับน้องหญิงด้วยบ้านหลังไงเฮี้ยง แต่ว่าแบบคนกลางเยอะมากคนกลาง
ครับ
นอน
คือว่าเข้าดาวพร้อม
โอ้
พี่น้องมารวมเสพบรรยากาศ กินไหนของความเป็นอีสานบ้านเฮาอยู่ข้างบ้านที่ศิลปินเพื่อนชื่นชอบ
เขาเรียกว่าใกล้ชิดเลยเนาะ
แม่ใกล้ชิดสนิท
Exclusive Exclusive เขาดาว
ปลาแค้น
แม่ ปีแรกเพราะว่าคิวรุดของน้องกับคิวรุด ของอ้ายกับคิวรุด
มือนี่ทีมงานโตเกียวกับสิเข้าดาวอยู่นะฮะเนี่ย
แม่นครับ
จองพื้นที่นะฮะตั้งแต่มือนี่บ่กลับบ้านจากคนบ่มือนี่อยู่เสียเกียรติเลย
น่า
กลับบ้านไม่ได้ฮะ
ครับมือแรงเฝ้าๆกันเขากุ้มตรง
มีไลฟ์สดด้วยนี่วันนี้มีไลฟ์สดด้วย
139 บาททักไปที่สาวน้อยเพชรแพงเป็นเพจครับ
ไทยสุดก็มาขายซองไว้
โอ้ที่ไปขายยังแพงแต่เอาที่เอาพี่น้องหลายๆ
เสียบินเยอะมาก139 บาทถูกมาก
แมนแมน
คนรอเข้ากลุ่มเยอะๆอันพี่น้องทักเพจสาวน้อยน้องอะไรเนาะ
แมนแมน
ทักเพจสาวน้อย
สาวน้อยเลย
นะครับผมกินก่อนหรอบอก
แมนอันนี้ก็สิหาเขาผู้เฒ่ากินก่อน
โอเคเอา พักผ่อนหย่อนใจนะครับ เจอกันตอนเย็นนี้แน่นอนครับ
ค่ะโอเคค่ะ
กับ โตเกียวมิวสิกบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ พี่น้องกับการเคาน์ดาวน์ในปีนี้ยิ่งใหญ่มาก
แม่นครับ
คือว่าเป็นการขึ้นบ้านใหม่เป็นการเข้าดาวน์เป็นพาป้าเป็นงานบุญใหญ่ใหญ่มากๆนะครับ ผมพักงานฟรีบริงานเก็บบัตร
เก็บบัตรมีรางวัลพร้อมนี่
อ๋อ วันนี้เก็บบัตรนะครับผม
มาหน้างานคาดว่าคืนนี้สิบ่ต่ำกว่า 4-5,000 คน
ค่ะ
เป็นการร่วม
ไว้ไลฟ์ก็อ่านพอดี
พลังเลย
น่าจะไลฟ์ก็อ่านอยู่ดีมัน
แม่นนั่นแหละคือไม่ต่ำกว่า 4-5,000 คนคืนนี้
รอติดตามนะครับ
เอาพอกันครับมื้อแลงครับ
ค่ะค่ะโอเคค่ะ
เจอกันครับเจอกัน
อุ๊ย
ไม่เสียบสีเขียวหนา
<laughs> ตำกัน <laughs> ตำกัน
ไหนล่ะสวัสดีค่ะ เอาไปเอาของแม่แซมไป
พี่เปิดอันนี้ให้หน่อย
เอาของห้องมาไปหน่อยเร็ว เป็นไงบ้างคะ เป็นไงบ้างครับ
สามเก่า
แขกร้านมา รับแขกก่อน
เอา
มาก FC มากางเต็นท์ งานเขาอยากจะ
ตุ่มตุ่มตุ้ม
ป้า
ปัดขึ้น
ตุ่มตุ่มตุ้ม
ถ้าชิพอยังหายกระเช่าก็ไม่อยากหายดอกไม่ก็เอาดอก
เรียนเชิญคณะบ้านฮัก
เอาไว้ในห้องนอนไหม เอาไว้ในห้องนอนส่วนตัวไหม
รวมกันที่หน้าบ้านลูก
อุ๊ย
ตู้เย็นไม่ค่อยซื้อไปไหนหรอล่ะแต่ว่า
อุ๊ย
เพื่อทำการ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้ว
อันนี้เครื่องเย็น
<chuckles>
เจอกัน
โอ้ยค่ะ
เรียนเชิญเลยครับ
อะไรนะอะไรนะค่ะเขามอบตู้เย็นใหญ่ๆใช่ไหมมันเข้าห้องนอนไม่ได้ไง
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 20
อันนี้ห้องส่วนตัวแบบไม่อยากมาเจอใครก็แช่น้ำกินได้
เรียนเชิญ
ดูสิละเนาะดูสิไม่ได้ออกจากห้อง
<laughs> มาเสี่ยวชุดคว้าเอาไปในห้องน้ำหอมอยู่ไม่จะไม่หมองไม่ นี่นะครับผมก็แสดงความยินดีกับบ้านหลังใหม่ของน้องหญิงด้วยนะครับผมเก่งมาก คนเหนียวมาเก่งค่ะเก่งแน่แท้ เก่งมอ <laughs> นี่นะครับ